ค่ะว่าด้วยเรื่องของการเป็น manager ใน MMM Global Republic of Bitcoin เนาะ ทุกๆเดือนเนี่ยมันจะมีรับสมัครอยู่ 2 รอบนะคะ ก็แต่ละรอบก็จะอบรมประมาณครึ่งเดือนนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะกรอกใบสมัครออนไลน์เข้าไปได้นะคะ ซึ่งใบสมัครออนไลน์เนาะถ้าเราเข้าที่หน้า dashboard เราเนี่ยก็ไปดูที่ News หรือว่าข่าวสารเนี่ยนะคะ ก็คืออย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี we are starting 19 batch นี่ก็คือ manager รุ่นที่ 19 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราสนใจเนี่ย ก็เข้าไปกรอกใบสมัครในนี้นะคะ เขียนเหตุผล ว่าทำไมเราถึงอยากเป็นใส่ชื่อเข้าไปต้องมี Skype ด้วยนะคะแต่นี่เขาปิดไปแล้ว Sorry application close ก็คือถ้ารุ่นหน้าขึ้นมาก็จะมีให้กรอกฟอร์มนะคะ ก็เข้ามาหาในนี้แหละนะคะ คราวนี้ พอหลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่กรอก Skype เราไปอะไรเสร็จสรรพแล้วเนี่ย ก็จะมีคนนี้ค่ะเป็นคุณครูนะคะ ชื่อแม็กนะคะแม็กก็จะดึงเรานะคะเข้ามาก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ มาที่ Skype เราซึ่งเราต้องเช็คเองนะคะ ไม่มีอีเมลมาแจ้งนะ ก็MMM Global ให้ add Mac นะคะ พอเรากด add เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะมันก็จะมีนะคะโรงเรียนนะคะ สมมติรุ่นที่ 18 นะคะ ก็จะมี 18 นี้เราก็เข้าไปนะคะ ร่วมโรงเรียนนะคะ บรรยากาศห้องเรียนใช่ไหมคะก็จะเป็นนี้นะคะ ในส่วนของเมนเนี่ยรุ่น 16 เนาะก็จะมีพอคลิกเข้ามาเนี่ยค่ะก็จะมีเพื่อนๆนะคะเข้ามาในแต่ละวันนะคะ ตอนมีประชุม ทุกๆวันประมาณ2ทุ่มถึง3ทุ่มเมืองไทยแม็กนะคะคนนี้คุณครูนะคะ ก็จะส่งลิงก์นะคะ เป็นเหมือนเว็บ go to meeting นะคะ แล้วก็คลิกลิงก์เข้าไปประชุมนั่นเองเนาะ ก็อันนี้จะเป็นชีตส่งงานนะคะที่ แต่ละวันนะ daily task ก็คืองานประจำวันของ manager มีอะไรบ้าง 1 3 4 5 เราก็ต้องเข้ามาศึกษาดูนะคะ แล้วก็ additional info ก็คือข้อมูลเพิ่มเติม เดี๋ยวในส่วนของชีตนี้ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะคะ อันนี้นะคะถ้าเราคลิกเข้ามาที่โปรแกรม go to meeting นะคะที่ Mac เขา จะ meeting ทุกๆวัน 2-3 ทุ่มเนี่ยมันจะมีหน้าตาลักษณะนี้นะคะ บางวันก็คือจะพูดอย่างเดียวนะคะ บางวันก็คือจะเอา PowerPoint ขึ้นมาสอนนะคะก็จะมีอันนี้ค่ะคือเพื่อน นะคะ เราสามารถที่จะไม่ต้องพูดก็ได้ แต่คืออาจจะต้องแนะนำตัวเองแค่วันแรกวันเดียวเนาะวันอื่นก็คือถ้าเรามีคำถามอะไรก็ พิมพ์ตรงนี้ได้เลย chat box นะคะ พิมพ์เข้าไปนะคะ แล้วทีนี้ Mac นะคะก็จะเป็นผู้ตอบคำถามนั่นเองเนาะ ส่วนที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะทุกคนนะคะจะเข้ามาเป็นชีตสมมติว่าของเมย์รุ่น 16 นะคะ ก็เป็นชีตแบบนี้ขึ้นมาเนาะอันนี้ schedule หรือว่าตารางนะคะ ตารางซึ่งเราต้องเข้ามาเช็คเข้ามาเรียนเองนั่นเองนะคะว่า แต่ละวันเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอันนี้บอกว่า create account for your work on Facebook นะคะ ก็คือ create Facebook page ขึ้นมานั่นเองนะคะ ให้ add เพื่อนเนี่ยค่ะ ก็คือทำตาม ถ้าทำเสร็จแล้วก็มาดอกจันที่ชื่อของเรานะคะ ซึ่งชื่อของเราเนี่ยเราก็เอามาเติมเนาะ สมมติว่าชื่อเมย์ ไหนนะ หาไม่เจอ นี่ไง ติดพี่อเล็ก สมมติเราทำแล้วแล้วก็พิมพ์ดอกจันเข้าไปนะคะทำแล้วพิมพ์ดอกจันเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมาวางให้เป็นวันๆไปนะคะ อย่างวันที่1introduction video นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะคะ คลิก เขาก็จะมีวิดีโอ introduction ให้เรานะคะว่า วันนี้เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ
Good morning, ladies and gentlemen. So let me tell you today about the
ประมาณนี้เนาะ ต่อจากนั้นให้ทำอะไรให้ดูวิดีโอให้ทำข้อสอบเนี่ยค่ะทำข้อสอบแล้วก็คลิกเข้าไปทำข้อสอบ เนี่ยค่ะข้อสอบใส่ชื่อเข้าไปนะคะ ติ๊ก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 เสร็จก็ส่งไปนะคะ เดี๋ยวผ่านไม่ผ่านเขาก็จะตรวจให้นะคะ ข้อสอบถ้าไม่ผ่านก็เข้ามาแก้จนผ่านได้นะคะ ก็ day 2 day 3 day 4 day 5 6 7 นะคะ ตามนั้นนะคะก็คือมีหน้าที่ทำข้อสอบให้ผ่านเนาะ ก่อนที่เราจะทำข้อสอบพวกนี้ค่ะ เราก็จะเข้ามากรอกชื่อเราตรงนี้นะคะ submission page โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ personal detail ก่อนนะคะ ข้อมูลเบื้องต้นของเราแต่ละคนเนาะ อย่างเช่นถ้าของเมย์ หาชื่อตัวเองก่อนนะ นี่ 38 เนี่ย เราก็จะมาใส่กรอกข้อมูลนะคะ ที่เขาถาม Skype ID อะไร อีเมลอะไร มาจากประเทศอะไร Manager เป็นใคร แล้วก็ทำอาชีพอะไร เป็นต้นนะคะ หลังจากนั้นก็คือหน้า submission เนี่ย หน้านี้สำคัญก็คือเป็นหน้าที่เราต้องส่งงานนะคะ ส่งงานตามที่เขาบอกในหน้าตาราง schedule นั่นเองเนาะ โอเค ต่อ ก็หน้านี้นะคะ submission เนาะ เป็นหน้าที่เราต้องส่งงานนะคะ อย่างเช่น งานเรื่อง SWOT analysis นะคะ ให้เรานะคะทำเกี่ยวกับการวิเคราะห์นะคะ ทาง SWOT อย่างเช่นของเมย์เนาะ ทำเสร็จปุ๊บ ก็ทำในเอกสาร Microsoft Word นะคะ แล้วก็มาอัปโหลดเข้าไปใน Google Drive นะคะ Drive drive.google.com ก็วิธีอัปโหลดเนาะ เราก็เข้าไปนะคะ อัปโหลดไฟล์นะคะ ก็อัปโหลดเข้ามา เลือกชื่อไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลด สมมุติว่าอันนี้ละกัน มันก็จะอัปโหลดนะคะ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถที่จะคลิกเข้ามา อันนี้เนาะก็กดนี่ค่ะลิงก์แล้วกดตั้งค่าการแชร์นะคะ ซึ่งคนที่เราต้องแชร์ให้ก็คือคุณครูนั่นเอง ครูก็คือเป็นอีเมลนี้นะคะ mm global เนาะแล้วก็ copy พิมพ์ก็ได้เขาให้ copy ไหมเนี่ยไม่ได้ พิมพ์เอานะคะ mglobalschool@gmail.com งานก็พิมพ์เข้าไป พอเสร็จปุ๊บแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ซึ่ง คุณครูก็สามารถเข้ามาเช็คงานเราได้นะคะ ซึ่งถ้าเข้ามาไม่ได้งานก็จะไม่รับการตรวจนะคะ อย่างเช่นงานนะคะ SWOT analysis คืออะไรเนาะ คือการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน โอกาส แล้วก็ weakness เนี่ยค่ะ ของ MMM ก็อธิบายไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ดูของเมย์แล้วก็ไปแก้ไขนิดหน่อยๆก็ได้ค่ะ นะคะ จากนั้นนะคะ ช่องนี้นะคะเป็น เขาให้ทำเกี่ยวกับ ideology ของ MMM นะคะนี้เราก็อาจจะต้องอัดวิดีโอนะคะ แล้วแต่วิธีการนำเสนอของเราเนาะ อย่างเมย์ก็ทำเป็นวิดีโอแล้วก็อธิบายวิดีโอไปว่า MMM คืออะไรเนาะ แล้วก็จะมี YouTube Channel นะคะ เราก็ต้อง create YouTube Channel ของเราด้วยนะคะ เอาลิงก์มาวาง เสร็จแล้วมี Office Promotion Offline นะคะ Promotion Plan มีอะไรบ้างนะคะ เขาก็มีงบประมาณให้แหละของเมย์นี่เขาให้ 3,000 เนาะโปรโมทแบบออฟไลน์เนี่ยจะทำอะไรนะคะก็เช่าสถานที่แจกโบชัวอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือว่าถ้าเรามีไอเดียแปลกๆกว่านี้เนี่ยเขาก็ยิ่งชอบนะคะ แล้วก็ feedback school นะคะ ก็คือเหมือนทำวิดีโออีกแล้วนะคะ ว่าเราได้รับอะไรจากโรงเรียนบ้าง ความประทับใจในโรงเรียน ประทับใจเพื่อนฝูงนู่นนี่ก็ว่าไป เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีวิดีโอนะคะ ถ้าจะเอาไปประกวดนะคะ ถ้าจะเข้าร่วม การประกวดเนี่ยก็ทำวิดีโอเนาะ วิดีโอมันก็ไม่ได้รางวัล มีรางวัลที่ 1 2 3ถ้าจะทำวิดีโอให้ได้รางวัลนะ เคล็ดลับนิดนึงก็คือว่าทำให้ชีวิตดูแบบน่าเหมือนน่าสงสาร ชีวิตจริง ลำบากมานู่นนี่ที่เห็นมันผ่านกันได้ที่1กันประมาณนั้นนะคะ ของ ส่วนมากเป็นของฟิลิปปินส์จะชนะเลิศไป ก็คือ manager เนี่ยค่ะ เรื่องภาษาจะไม่ต้องห่วงมากเนาะ ก็ทำงานส่งให้ครบ ทำข้อสอบนะคะให้ผ่าน ทำข้อสอบให้ผ่าน เข้า meeting ให้ได้เกือบทุกวันก็แล้วกันนะคะ อาจจะขาดได้บ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าเข้าทุกวันก็ผ่านค่ะ วันสุดท้ายมาเขาก็จะแจกใบ cer ให้นะคะ ก็มีประมาณนี้ค่ะ มีอะไรสอบถาม